สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปีศาจ <laughs> กับผม Gunnerism และ
<laughs>
<laughs> อะไรของนะครับโนเนมเจ้าเก่านะที่เล่นพ่อลูกด้วยกันนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเพ <laughs> ราะเขาเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้โอ้ยเล่นกันไปหมดแล้ว
เออ
นี่เล่น normal พอ hardcore อะไรไม่เอา
ไม่ไหว
เกตแก้วใครจะเป็นเกตแก้วให้คุณไปเกตแก้วแล้วกัน
คุณนั่นแหละคุณภาพไปเลยผมอาจติดขัดมันไม่ดีหรอก
อ๋อเดี๋ยวให้คุณให้คุณหนึ่งให้คุณหนึ่งรอบก่อนเนี่ย พาเกตแก้วให้หน่อยเกตแก้วมันผู้หญิงนะ
ฮะ นี่น่ะเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีที่ว่า
<laughs> โอ้สถาพรครับ ที่นี่แหละ
ที่มึงพระเอกหนังไทยด้วย
<laughs>
อะไร
คฤหาสน์ของคุณอันเบิร์ต นักโอ้นี่ชื่อกันดาเดี๋ยวเป็นผู้ชายชื่อกันดา นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องงั้นหรือใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีก ฮ่าฮ่าถ่ายคลิปไปยั่วเจ้าพงพัฒน์ดีกว่า
นี่มึงเรียกชื่อเล่นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
<laughs> เรียกชื่อจริงกันหมดอะเสียดายแทนอยากปอดแหกไม่เป็นเรื่อง แต่ว่า พงพัฒน์เขาไม่สบายนี่
ไม่ต้องดัดเสียงเลย
<laughs>
ธรรมดาเลยนะ
ฮะ ฉันว่าฉันกลัวผีปอดแหกต่างหาก อะไรวะ
ขำละ
นี่ เข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่า
ไปตามชนะเทพไหม
เป็นการพากย์ที่แบบ ใครสอน
เราไม่ใช่นักพากย์
มืดจังเลย <laughs> กูลืม ที่นี่ดูแปลกๆว่าไหม จริงด้วย ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เลยอะ นั่นสิ แถมไฟยังใช้ได้อีก ไม่ดีเหรอไง บางทีเขาว่าที่เนี่ยมีผีนะเนี่ยอาจจะจริงก็ได้มั้ง ปีศาจ นี่ เรากลับกันดีกว่าไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันก็อยากกลับแล้วเหมือนกัน <laughs> งี่เง่านะ
เขา มึงจะเข้ามามึงจะกลับแล้ว
<laughs> เมื่อกี้ไงฟ้าผ่าไงตกใจก็แค่ฟ้าผ่าเห็นไหม จริงสิ ผมลืมไปสนิทเลย ได้ข่าวว่าเย็นนี้มันจะมีโอ้โหพายุใครเขาเขียนอย่างนี้เนี่ย พายุเข้า ถ้าฝนลงแล้วล่ะก็ ว่าคุณจะต้องติดอยู่ที่นี่ยาวแน่เลย ถ้าอย่างนั้นถ้ายังไงไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดีกว่าครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะ ต้องติดอ่างตามใช่ไหม
ไปแล้ว ใช่ใช่
ใครปอดแหกแล้วก็ รีบตามตูดหมอนั่นไปเลยไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พวกแกเหรอว่าไง ฉันจะเดินดูแถวๆนี้หน่อย ฉันก็อยู่ที่นี่แหละ เจ๋ง งั้นฉันไปดูข้างบนหน่อยดีกว่านะ
อ่าชนะเทพแม่ง
ทำไมฮะชนะเทพ
กล้าหาญ กล้าหาญชันชัยด้วยกันกูอยากจะดูสีหน้าตอนมึงเจอผีจริง
<laughs> ไหนคุยกับคนนี้หน่อยสิ มณีปาโมด <laughs> เรียกชื่อกันทำไมเนี่ย คนเนี้ย เกตแก้ว เราไม่ควรมาที่นี่เลยไปงั้นเรากลับกันเถอะไป
ๆเลิก
ดูเหมือนฝนกำลังตกมึง
ไปจบละ จบละจบคลิปละ
<laughs>
กลับบ้าน
คือแค่ฝนตกมันกลับไม่ได้เหรอวะโอ้โหโดนฝนมันก็ตายไงเนี่ย
ตรงนู้นนะตรงนู้นตรงโซฟา
โซฟาทำไมฮะ
มีตุ๊กตาลูกเทพนะ
โอ
พกไป้
ลูกเทพ
พกไปด้วย
<laughs> กลับไม่ได้คุยไม่ได้อ่ะ โอ้
อ๋อไป
เสียใจ ตรงนี้มีอะไรฟิงฟลัง แผนที่งั้นเหรอ ห้องครัวห้องน้ำ ห้องโถง
นี่เราอยู่ห้องโถงใช่ไหม
ฮะตอนนี้เราอยู่ใช่ห้องโถงไปไหนก่อนดีคุณต้า
อ่า มาถึงก็ ขวาร้ายซ้ายดีขึ้นข้างบนนะ
<laughs> แล้วมึงจะพูดทำไมก่อนละใจดี โอ้ มาขึ้นบนฮะมาดูข้างบนกันดีกว่าเฮ้ยนี่ใครเนี่ย
ชนะเทพชนะเทพ
ชานเทพใช่ไหม
จำมึงได้ตัวเดียวเลยเหมือนตั้ง
ว่าไง ดูเหมือนเขากำลังถ่ายวิดีโอไปรอบๆอ่ะ นะชนะเทพกำลังแบบท้าทายไงถ่ายวิดีโอ
แผนที่อีกแล้ว
แผนที่เหมือนเดิมอ่ะทางนี้ไปขวาบ้างดูที่ขวาร้าย โอ้โหห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ในความทรงจำ <laughs> คุ้นๆไงก็ไม่รู้ นี่ห้องสมุดมั้งเนี่ย นี่เราต้องไปไหนวะเนี่ย <laughs> ผมนี่ไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่าง
ไม่ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าเดินไปมั่วตัวเดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ยลงบันไดเว้ย <laughs> ตรงนี้ห้องอะไร ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง
ในห้องเหมือนกันหมดเลยนะ
นี่ไง
นี่ใครอะ
มีโน้ต หนังสือพิมพ์ <laughs> คุณเรียกโน้ต โอ้โหเป็นรูปเหมือนผูกคอตายด้วยฮะ ซ่อนปริศนาไว้ ใครกรี๊ดน่ะเสียงผู้หญิงนี่นะไปดูกันเถอะ
โอ้โหไปแรงวะ
<laughs> แล้วทำไมเราไม่วิ่งบ้างวะ วิ่งได้ไหมเนี่ย <laughs>
เนี่ยเนี่ยเราวิ่งแล้วนะ
บังคับให้เราเดินแค่นี้ใช่ไหมเผื่อผีโผล่ อ้าวไปไหนกันหมดเนี่ย
จุดจุดจุด พลาด
ชิบหายละ <laughs> ภาคเป็น Google Translate นะ
<laughs>
จุดจุดจุด เปิดให้ Google ภาคให้สักหน่อยดีไหม <laughs> ให้ Google เป็นผู้หญิงไง อ้าวแล้วเขาไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ประตูล็อก ตูร็อก
<laughs> เยสนั่นไงผู้หญิง
เอ๊ะ
มณี
วันนี้แม่ง
ฮะ มณีแม่งอะไรฮะ
ไม่รู้อะ
<laughs> นี่ทิ้งว่าจะหน้าไว้อ้อยเราไงอะไรอ่ะมณี
<laughs> เออเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฮะ
<laughs> น้องเขารู้จักกันว่าอย่างเงี้ยแม่งโคตรดักแก่จะมีคนแก่ๆมาดูก็ได้ คราบเลือด ผ้าเช็ดหน้าถูกอ่ะ เขาเช็ดหน้าเช็ดโต๊ะอะไรเนี่ยใช่ไหมผ้าชื่อมันก็บอก
เอามา เห็นของบนโต๊ะ
ดูภาพ
เหี้ยเลย
คือ ผมนี่ขนหัวลุกเลยนะครับเนี่ย ทุยตรงไหนแค่รูปเพ้น
มันดูมีพลังงานบางอย่าง
<laughs> พลังงานอะไรฮะ
ถามงี้ผมจะไปยังไงวะ
<laughs>
พลังงานอะไรล่ะ
นึกว่าจะแบบมีมุกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีพลังงานบางอย่างไง
พลังงานอะไรหรือเปล่า อ๋อ
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ <laughs> เล่นกันแบบ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ต้องเตือนไปท้าผีใช่ไหม เราไม่เคยจะกลัวใคร
ใช่ใช่ ต้องไปตรงนั้นครับ
ว้า
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดุ้งมึงเหรอพี่กัน
กูไม่ได้ save กูไม่ได้ save
กูจะดุ้งมึงเหรอพี่กัน
ไอ้เหี้ยเอ้ากูไม่รู้ไอ้เหี้ยแค่เอ้าเขา save ให้อัตโนมัติเหรอ
อ่าใช่ไหม normal ไง normal
อ๋อแบบ normal save ให้ตลอดใช่
ท้าทาย
โอเคตามไปฮะ เรากลับทางเดิมไม่ได้
พลังงานบางอย่างไอ้ควายกูไม่
วิ่งดิครับ
โอ้ตกใจจังเลยอ่ะ
โอ้ยตกใจโอ้ย
เสียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แรงแรง
กูมึงดิฟทำไมเนี่ย
แรงกันแรง
ผีนี่อย่างกับฟัดเฟลต <laughs> ชื่อหนังอะเนี่ย
กินหมู
โอ้แม่ง ดูตายไป2 ศพแล้วไม่ทันอะไรเลยเนี่ย
ไม่ไปได้ไหมไม่ไป
แม่ ไม่ไปใช่โอเค
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตามบทเขาเลย
<laughs> ตามบทใช่ไหมเอาต้องไปเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะรอบที่ 3
นะ เออ ดู เฮ้ย
ดิฟ
น่าสะพรึงกลัว
ตรงก่อนฮะตรงก่อนฮะเราต้องใช้พื้นที่กระจัดให้น้อยที่สุดเร็ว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 ไอ้
ว่า ได้
ต้องไปไหนวะ
ห้องนี้ ต้องไปทางขวาหรือเปล่าทางขวาล็อกเปล่า
อ๋อเหรอ โอเค
ลงมาไปทางขวาได้ไหม
ต้องตามบทอีกไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรน่ะ
เราดิสิ เทคไงเป็นเทคสิ
<laughs> ต้องแกล้งตกใจหน่อยไงเรียนนิเทศมาโอเคขวาใช่ไหมขวาได้ขวาได้ ไอ้เหี้ยขวาล็อกไอ้จัด
เฮ้ยตอนนี้มันช้าอ้าวไม่ทันแล้ว
เอ้า เอ้า
เออ แต่
เอาทำไมรอบเมื่อกี้มันช้า
ไม่รู้
เอ้าแล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยอ๋อมันต้องเข้าเร็วๆใช่ไหมถึงจะปิดประตูได้ใช่ไหม
อืมต้องไป
เฮ้ยนั่นตัวอะไร
ไปขวา ไปขวาให้มันแบบตามบทเอ้ยที่ทางนี้ล็อกแล้วกลับไปหรือเปล่า
อ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอเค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 ไปขวา
ช้า
เฮ้ยประตูล็อก
นี่ไงนี่ไงล็อก
<laughs>
ไอ้เหี้ย ตายตายเป็นมาริโอในโกะเลย
อะไรอ่ะก็ตามบทอ่ะงงอ่ะ
ตกใจหมดหายใจหายคอแทบไม่ทัน
โอ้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 อย่าเพิ่งตามมา
เขาเลยปุ๊บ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 โอ้ยืนนิ่งทำไมเนี่ย
มันเข้ามันต้องแบบใช้เวลาเปิดประตูไง กูเล่นนอกบทไอ้สัตว์ไปตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องมึง ไม่ตก
โอ้ล็อกกูอีกอะ
จริงๆเจอผีก็ต้องอย่างนี้แหละฮะต้องวิ่งไปทาง
ต้องวิ่งหนีดิ
ข้ามกับผี
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่ไปก็ได้กลัวไง <laughs>
ไม่
กับฮะ
เราไม่อยากรู้หลักเห็นนะ
ไม่อยากรู้อยากเห็นไงกลับบ้านแล้ว
ครับ
โอ้ไม่ให้กลับเลยอะ เฮ้ยรูปอะไรอะ
แม่งบังคับด้วยนะ
ทำไมเอ็กไง <laughs> รูปเหมือนโชว์นม
ปัดเป่าความกลัวฮะต้องดูรูปโป๊
คือผีนี่ยืนรอเมื่อยอะเนี่ย
อืม
ไม่ต้องทำยังไงวะ
ไม่รู้ครับ ต้องรอให้ผีเดินช้า มึงจะแรงทำไมวะ ไม่ทันตอนนี้แหละมึงไม่ทันแล้ว
ส่องกระจก
ยังห่วงหล่อนะ ยังจะห่วงหล่อโดนผีไล่
เฮ้ยไงแบบวิ่งผมก็เจอไงอ่ะเดี๋ยวเถิก
อ๋อ ผมเสียทรงไง
ใช่
อ่ะจริงแล้วอันนี้อ่ะจริงแล้ว
เอาจริง
ผีวิ่งตามไม่ทันหรอก
กูว่ากูเอาจริงทุกตายอ่ะ
เหมือนแล้วเปิดอ้าไว้แบบรอนึกว่าให้กูมาซ่อนไอ้สัส
ที่จริงประตูพังไอ้เหี้ย อย่าดิฟ นี่ไงล่ะ
ไม่ทันแล้วไอ้ควาย
ว้ายควายกูเนี่ยควายไอ้สัตว์
แล้วกี่รอบ
โอ้ยกูจะบ้าตายเอ้าอะไรเนี่ย ซีดเสียงอะไรซีด
ฉีดตัวนะขี้ไง
อ๋อกลัวใช่ไหม ยังไม่มีเหตุผลในซ่อนตัวอ๋อตรงนี้คือที่ซ่อนตัว
อ๋อเมื่อกี้ซ่อนไปแล้ว
โอเคเข้าไปแล้วฮะสู่สุคติแหมทิ้งของไว้อ่อยเราด้วยเอ้าไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้
ช่างมันช่างมัน
โอเค อัลเบิร์ตโน้ตนี่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ต้องเปิดอ่านดิ เปิดไงวะกระดาษโน้ตของด็อกเตอร์อัลเบิร์ต15 สิงหาคม 2548 ลูกสาวของผมได้จากไปแล้วผมคิดว่าผมควรทำอะไรสักอย่าง ผมไม่อยากจะฝังศพเธอเลยให้ตายสิเธอควรจะเป็นฝ่ายที่ฝังศพผมก่อน ผมได้แต่ขอโทษพระเจ้าทำไมได้แต่โทษพระเจ้า <laughs> ทำไม
ต้องแป้งไว้ทูๆไถๆไว้เลย
จบภาษาไทยมาป่ะเนี่ยก๊อกน้ำที่มีน้ำไหลตลอดเวลา
เพื่ออะไร
ไม่รู้ดิ
ไปไปเดี๋ยว
โอเค เฮ้ย เทปบันทึกเสียง
ไอ้หยังไอ้หยังเทปบันทึก
เปิดดูได้ไหม
ลองก็ต้องอ่านอีก
เทปบันทึกเสียง1 สิงหาคม 2555 ตอน 1 ทุ่ม 15 นาทีนี่มันว่าอะไรกันปีศาจนั่นเรื่องทั้งหมดเป็นความจริงให้ตายเถอะฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีมันเหลือเชื่อมากๆนี่คือเสียง ปีศาจนั้นมันไล่ฉันตลอด มีสองทางที่ทำให้หลุดพ้นจากมันได้แอบในตู้เสื้อผ้าไม่ก็ใต้โต๊ะอ่ะแล้วเมื่อกี้กูแอบในห้องน้ำอ่ะ <laughs> แม่งมั่วอยู่หายเลยใครอัดบันทึกนะ
ยังไม่หลุดพ้นไงเดี๋ยวมันก็มาใหม่
อ๋อ save save <laughs> ไปก่อน โอเคมีน้ำที่ไหลออกมา
อ่ะเมื่อกี้มึงยังล็อกอยู่เลย
<laughs> ใครเปิดวะมันใจผีมาเปิดให้หมดละ
งานลูกเทพไงอิทธิฤทธิ์ลูกเทพ เปิดประตูให้เรา
น้องนี้เราต้องไปไหนต่อ
ไม่รู้อะเดินซุยไป
ซุย นี่แบบขนาดเหมือนจะเคยดูแล้วบ้างนะเนี่ยจำหาอะไรมาสักอย่างอ่ะ
จำไม่ได้นี่แหละหนุกดีไหม
ไม่รู้ผีจะโผล่ตอนไหนด้วยโผล่มาก็กรี๊ดนะครับถึงจะผี8บิตก็ตามตกใจเฮ้ยมีของวางอยู่
ผมตกใจพี่
รูปภาพ <laughs>
ไม่ได้ตกใจผีตกใจพี่
อ๋อก็ต้องช่วยกันบิวไง
อ๋อ
ผีมาใครจะไปตกใจผีแค่เนี้ย
อืม ไม่กลัวหรอกฮะ
กูนี่กรี๊ดไปแล้วอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอาอีกแล้ว
อัดเปิดโน้ตอีก
โน้ตของอัลเบิร์ตอีกแล้วอัลเบิร์ตนี่ก็ มึงก็เขียนโน้ตเยอะเกินกูขี้เกียจอ่าน <laughs> อันไหนวะเนี่ยอันนี้มั้ง ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต16 สิงหาคม 2548 หลังจากที่งานศพของลูกสาวผมผ่านไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมาย แต่ว่าไม่ไร้จดหมายนะครับ
ใช่เยอะเหลือเกิน เต็มไปหมด
<laughs> ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง
เฮ้ยเอ้ยแสงอะไรอะ
เอ้ย เกือบลืมไปแล้วว่าเคยมีแสงตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรแควบดูเหมือนจะเป็นกล่องที่ต้องใช้รหัสสำหรับการเปิด
อะไรยังไม่มี
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประตูล็อก
ล็อกทางบ้าน
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆเปิดให้ แผนที่ไม่ดูแล้วฮะ
ออกออก
ออกแล้วกลัวผีไม่ไหวแล้วดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง มันต้องไอ้นั่นแน่เลยไอ้ที่มันกลัวๆมันแกล้งเรา เหมือนมีอะไรคืบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
สมุด
สมุดเอากดผิด
บันทึกของอัลเบิร์ต
<laughs> กูตบไอ้เหี้ย ตบเอาเบิร์ต ดู <laughs> ตู้เก็บหนังสือ เอา
นี่
ไอ้บ้า
เอ้ย อาจจะมีรหัสก็ได้แหมเอาเบิร์ดทิ้งรหัสไว้ให้
ไหนดูซิอัลเบิร์ตช่วยอะไรเราไหม หรือจะบ่นคร่ำครวญชีวิตที่ผ่านมา ด็อกเตอร์อัลเบิร์ต 4 กุมภาพันธ์ 2546 ลูกสาวของผมป่วยอาการหนักขึ้นทุกทีไม่ว่าผมจะจ่ายเงินจ้างหมอที่ดีที่สุดในโลกเพื่อรักษาเธอแต่ก็ไม่ช่วยให้เธอดีขึ้นเลย โอ้โหรวยนะเนี่ย ทิ้งสมบัติไว้ให้ป่ะเนี่ยไปหาสมบัติดีกว่าวะ
เออวันพีซ
<laughs> ที่คั่นหนังสือทำอะไรได้วะ
ไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวอะไรกับท่อน้ำอ่ะไหนไปดู
ลองดูปะลองดูกัน
ห้องผีดิห้องผีล็อก ผีแต่งตัวอยู่ เตรียมหลอก เฮดล็อกว่ะ
ดูที่ค่าหนังสือ เก้า
9
เก้าแล้วอะไรวะ เก้าอยู่ดีก็เก้าแล้วก็หายไปเลย ให้กูมาตัวเดียวมึงจะให้เลย ห้องน้ำ ลองสำรวจห้องน้ำทุกห้องได้ปะ
อ้าว
อ้าว
ที่การหนังสือถูกใช้อ๋อ
อ๋อล้างหรือเปล่าล้าง
ละ เย็ด
ล้างดูเลขเลขที่เหลืออยู่
อ๋อมันเลือนลางใช่ไหม
อืม
9647โอ้โห
save เลย save save ก่อน
ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
จริงๆรู้อยู่แล้วแหละฮะได้เดินเข้ามาล้างเนี่ยเก่งนะ
เราทำเป็นแบบว่าเอ้ยยังไงอ่ะ
เออ
ที่รู้แล้ว
ตอนแหลด้วย
<laughs> เดินแทบจะทั่วคฤหาสน์
มา
ทีนี้เราก็ต้องกลับไปใช่ที่กล่อง
ดูกล่อง วันพีซอยู่ในนั้นนะ
ใช่ตามหาวันพีซ แล้ว
สมบัติของอัลเบิร์ต
ในกล่องจะมีอะไรฮะ ในกล่องจะมีอะไรในกล่องก็จะมีกุญแจกูว่า9647โอ้โหแค่นี้จำไม่ได้โอ้ตามึงเนี่ยอ้าวเฮีย ลันลัน7
อะไรเอ่ย
ในกล่องมีกุญแจ
แต่ห้องครัวแล้วตรงไหนคือห้องครัว
ห้องครัวอยู่ทางด้านขวาครับผม
save save ยิกเลย <laughs> ไม่รู้อะไร
หยิกไว้ก่อน วัยรุ่นชอบ
มึงโต
นี่ไง
โอ้โห
มาแล้วฮะ
เฮ้ยอะไร
เทปเสียงของการดา วันที่1สิงหาคม2555เวลาทุ่มครึ่ง ฉันเห็นเจ้าปีศาจสีดำปิดไฟปิดไฟซะ
แค่นี้ โอเค เชื่อเลย
เชื่อดิ กลัว กุญแจห้องนั่งเล่น <laughs> ทีนี้มันปล่อยกุญแจให้กูเต็มเลย มีอะไรอีกฮะ
ยังไงฮะยังไงฮะได้ของอะไรยังไง
ตู้เนี่ยเหรอ เอาไปซ่อน เฮ้ย
ได้ของอะไรยังไง
ได้ของเราต้องเซฟใช่ไหมฮะ เรียบร้อย
ปิดไฟปิดไฟ
อย่านะ ปิดไฟใช่ไหมเขาบอกให้
เปลืองไฟ เออ
เปิดทำไมเยอะแยะ
ปิดปิดอันเดียวปิดหมดเลย
เป็นสวิตช์เชื่อมไงโอ้โหดูปลูกหญ้าในบ้านโอเคตรงนี้เปียโน
อ๋อ คนรวย
เหรอ เฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ แต่มีอะไรบังๆฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ Happy birthday to you ไม่ใช่วันเกิดกู
กล่องอีกแล้ว
กล่องนี้ต้องใช้ รหัสสำหรับการเปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้มีอะไรเนี่ยเห็นวิงวิง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มองบนโต๊ะใต้โต๊ะ
อ๋อหลบผีใต้โต๊ะ
อ๋อ
save ก่อนห้องนี้ถูกละ ยิกมากกลัว
เจอไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวแบบกลัวผีฆ่าอะไรเงี้ย
เออกลัว
กลัวกลัวเดินไกล
<laughs> กลัวเล่นใหม่เหนื่อย ปิดไฟเขาบอกให้ปิดไฟเออ เฮ้ยใครเปิดไฟ อย่าดิโอ้รักโลกบ้าง
อ๋อไม่ได้กลัวฮะไม่ได้กลัวเอ้ยใครเปิดไฟวะ
เออ
ผีหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
เปลืองไฟ
เปลืองไฟอ่ะ
อืม มาไงวะ
ไดอารี่นั่นดิ18 สิงหาคมวันเกิดของอัลเบิร์ตนี่ไงรหัสแน่นอน ใช่ป่ะ
เลน่า
18 เดือน 8ของอัลเบิร์ต แล้วก็24 เดือน 9ของเลน่าจังใช่ไหมที่มันเลือกตั้งแล้วแพ้แล้วชอบด่าคนอื่น
น่าจะ นั่นมันลีน่า
<laughs>
ใช่ปะวะ
ใช่
<laughs> บัว
แน่นอนจังหวะนี้นี่ไม่ได้เลย save เอาแล้วเปิดปิดเองได้นะหนังสือ
ลมลมพัดลมพัด
โอ้โหลมพัดแม่งครึ่งเล่มเลยนะ แล้วดูหนังสือแม่งโคตรใหญ่ไอ้เขียนวันเกิดอยู่นิดนึง มีอะไรกันไหมเนี่ยโอเค เรารู้ว่ามีวันเกิดวันเกิดมัน
จ๊ะเอ๋หรือเปล่า
ไม่จ้าหรอก
จ๊ะ
ไม่งั้นจะคันหู
เอาเลยเต็มที่เต็มที่
ไปเรื่อย ลอง18ดิ
18นะ
18 0 8ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองอีกคนดิ
2409
24โอ้จอวันเกิดลีน่าจังนี่เอง มาแน่กูว่า มาแน่ ล็อกหลบก่อน โอเค ดูหน่อยสิห้องเก็บของอยู่ไหน ห้องโถงห้องน้ำส่วนหลังบ้านไม่ใช่นี่ไม่ใช่ น่าจะอยู่ในสอง
ข้างบน
โอเค ห้องเก็บของทางด้านขวาบนครับผม ขวาบนจะมีอะไรหรือไม่ ปิดไฟอ่ะ
Save save
เดี๋ยวได้เดินไกลฮะ ถี่มาก
save ยิก
เยี่ยโอ้โห ดูห้องแต่งตัว
ของบานเลย
มีของบนนั้น ตรงนี้อะไร โอ้
<laughs>
ต่อย
ห้องเลน่า
กุญแจห้องเลน่า น้ำมันไฟแช็ก
น้ำมัน
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปห้องเลน่า
ใช่ เลน่าอยู่ไหน
นั่นดิ เดินแค่นี้มึงยัง
Save
save อีก กลัวไง กลัวได้เดิน
ไม่ค่อยโผล่เลยนะผีเผลออุ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไง โอ้โห อย่าพูด อย่าทัก อย่าทัก เจอผีนี่อย่าทัก
ไม่ค่อยโผล่เลยนะผีเผลอออกมาเลยไอ้สัตว์
แล้วเขาออกมาแบบอย่างนี้เลยนะ
ตัวดำนะพี่เสกดีที่เรา save ไงโอ้รู้ไง ที่เมื่อกี้แกล้งตกใจไปงั้นแหละ
อ้าว อ๋อ ห้องเลน่าขวาล่าง โอเคห้องเลน่าถูกใช้ครับเข้ามาถึงปุ๊บฮะโอ้โหการกระทำที่เราต้องทำทุกวัน ไม่อาจทำทุกวิ
ลูกเทพผ่านเลย
โอเคมีตุ๊กตุ่นลูกเทพเต็ม
ลูกเทพ
โอเคโต๊ะเครื่องแป้งก่อนเลยฮะเขาบอกส่องกระจกนี่จะเห็น
เห็นอะไรฮะ
ตัวเองหล่อ หลง
กุญแจห้องทำงาน
อัลเบิร์ต ดร.อัลเบิร์ต 6 ธันวาคม 2548 ผมค้นพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมันเป็นตัวอ่อนเพศเมีย ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมพยายามแต่มันพยายามสื่อสารกับผม
บอกกูทำไม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเสพในเรื่อง
มึงบิวกูเพื่ออะไร
เรามีอะไรนะเมื่อกี้เราได้อะไรมาลืม
กุญแจห้องทำงานนะ
โอเค ห้องนี้แหละ มัวมาก
มันขึ้นมาขึ้นบันไดได้เหรอวะผีขึ้นบันไดเป็นเหรอ
เป็นดิเป็นหมดละ ห้องทำงานห้องนี้ครับ
ไม่มีไม่มีนะ
ยา <laughs> เดี๋ยวแม่งออกมาดักหน้า
นะเรามีอัศวินคุ้มครองแล้ว
อัศวินเนี่ยแหละแม่งน่ากลัว โน้ตของอัลเบิร์ตอีกฮะมึง เย็บไปเป็นเล่มเดียวกันเลยได้ไหมเนี่ย
ดราม่าเหี้ยอะไรเยอะแยะ
นี่ไงโน้ตที่4อัลเบิร์ต25 สิงหาคม 2548 การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของผมได้เริ่มขึ้น ถึงยังไงลูกสาวของผมก็ไม่มีวันที่จะจากไป จากใจของผมเธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ
ลิขสิทธิ์มาเนี่ย
เออว่ะโอ้โหลองแค่นี้
เสียงเหมือนขนาดนี้
นออย่างหล่อเฮ้ยนี่มันห้องลับ
เงือ ไม่มีอะไร ให้กูเข้ามาทำไม
นั่นดิ
หรือว่าต้องไปสับสวิตช์ตรงอื่นก่อนแล้วอันนี้จะเปิดเป็นทางลับไปเข้า
น่าจะเป็นไปได้ครับ น่าจะไปเผาเชือกก็ต้องหาไฟแช็กก่อน
อืม ใต้โต๊ะไม่มี
เออไม่มีอะไรก้มดูละ <laughs> หรือว่าไออัศวินเนี่ย
<laughs> สวิตช์มีไฟแช็กก็ว่ามึงอะ
นั่นไงอัศวินหุ้มเกาะ
บอกกูทำไม
เออก็รู้อยู่แล้ว
แต่เอ๋ เลน่ามีไฟแช็กเปล่า
เออหมี
เออดูตุ๊กตานี่ตุ๊กตามีอะไรหรือเปล่า
ตุ๊กตา เอออาจจะมีอะไรก็ได้นะ
ดูมันตัว
ลูกเทพอาจจะเสกไฟแช็กมาให้ มึงทิ้งไม้ขีดให้กูก็ได้เหี้ยไฟแช็กไม่ต้อง
ทำไมมันมีสีฟ้าอยู่ตัวเดียววะนะ
นั่นดิ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ
ย้ายห้อง
โอเคตรงนี้น่าจะดูครบแล้วนะ โอ้โหโอ้โห
อุ้ยนี่ไง
ลงบันได
นี่ไงโอ้เอามันเดินมันดอมดอมเลย
โอ้โห มึงต้องย่องบันไดด้วยเหรอเนี่ยโอ้ แล้วกูจะเลี้ยวไปหาผีทำไมวะเนี่ย
ไม่อยู่แล้วโลกใบนี้ ไปอยู่
ยอม
ไปอยู่กับอาเบิร์ต
<laughs> เดี๋ยวกูทิ้งโน้ตไว้ให้ปาโมด โน้ตใหม่ กูตายแล้ว
กูตายมา45 ครั้งแล้ว
เออโอเคจะเดินทางบ้านแล้วเนี่ย โอ้ดูเจ้าปูดู
พี่จะบูจะบูจะบูอุ้ยแรง
โอ้ดิฟ
แรงแรง
โอ้ไม่ก็
ติดบูท
ดิฟมาจากไหนเนี่ยเราต้องแบบซิกแซกหลบมันใช่ไหมเนี่ยไม่เคยหลบผีได้สักครั้งเลย มึงบอกให้กูซ่อนใต้โต๊ะ กูยังไม่ได้ซ่อนเลยเนี่ยมาแล้ว โอ้โห
หืม
เลว
สีข้างเข้าถูเลยมั้ง
เออ เอ้า
มาถึงก็เจอ
โอ้โห มึงถี่ไปไหม
ผีจะไม่ตกใจแล้วเนี่ย
เออ
แบบต้องนานๆมาทีดิมึงเป็นผีให้
เออ
professional หน่อยดิ
เออต้องแบบให้คนเล่นเขาเพลินไปก่อนใช่
เออ นี่ไงนี่ไงเพลินนั่นแหละนะเพลิน พูดมากพูดมากใช่ไหม
เออ
เนี่ยขอโทษครับผมขอโทษครับ
โง่
ตาเอ๋
โอ้
โอ้ยพ่อมึง
ไม่มีเหตุผลที่จะซ่อนตัว
พ่อมึง
มึงบ้าเหรอ
เหตุผลมึงยังไม่พออีกแล้วนะอยู่ข้างหลัง
เออ แล้วตามกูเข้าห้องน้ำเลยนะโอ้โหผีแม่งโหดมาก น่ะ
นี่อะตามมาเลยสวัสดีครับไม่บู๊นะครับ
อืดละอืด
อ๋อ slow อะ slow อะ ทำเป็นวิ่งช้า
โอ้โห
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้อิสกูอิสกู
เร็ว เร็ว ตู้
โดนไหมโดนไหม อาชู
ลุ้นครับ ลุ้นครับ
โอ้โห
มึงยังตามมาหลอกกูถึงในตู้กูต้องปิดไฟก่อนใช่ไหม กูสารหนีแล้ว
หาไวจริงเหมือนมี GPS เนี่ยนะ
<laughs> ไม่โหดมากขนาดผมปิดหน้านั้นนะ ห้องนี้ห้องอะไรนะห้องตุ๊กตา อุ๊
เอา
เอ้า
อะไรของมึงเนี่ยทำไมตอนแรกดมไม่ได้
อะไรเนี่ย
อ๋อมันคนละทิศเหรอต้องดมไม่ถูกทิศหรือเปล่า
โอ้ยเจอแล้วครับไฟแช็กเจอต้องทำไงฮะ
save ฮะแล้วจบ
ตามเดิม จบเลยเหรอ
จบ
จบเลยนะโอเค งั้นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าสนุกก็เดี๋ยวก็มาต่อนะฮะแต่คงต่ออยู่แล้วแหละไม่ใช่อะไรไม่มีเกมเล่นนะ <laughs>
ไปเจอผีก่อนไหมสักหนึ่งที
เอาเหรอ
เจอใหม่ part หน้าไปบอกมันก่อน ค่อยออกมานะ part หน้าค่อยออกมา
<laughs> โอเคจัดไป
พี่เสก
เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ ไม่ทันบอกเลยตายก่อนละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลย
เอาไข่ไก่ครับมาตอกข้างๆชามนะครับไม่ต้องข้างชามก็ได้จะตอกในโต๊ะก็ได้แต่แล้วแต่นะครับนะ
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
นี่ผมก็ไม่มั่นใจในฝีมือการตอกไข่มือเดียวเหมือนกันเพราะมือนึงถือกล้องนะครับโอ้โหมันเป็นไปได้ที่ผมตอกไข่มือเดียวได้นะครับเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนะครั้งแรกที่ทำได้โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการคนนะครับแต่ตอนนี้ผมคนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
โย่